การเรียนรู้ด้วยการกระทำเป็นการเรียนรู้ที่เข้ายุคเข้าสมัยมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลซึ่งในสมัยนั้นเรียกการศึกษาลักษณะนี้ว่าธุดงค์ที่ยึดถือการฝึกปฏิบัติเป็นหัวใจหลักในการพัฒนาขัดเกลาจิตเพื่อกำจัดกิเลส ซึ่งเหล่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมกำลังปฏิบัติธุดงค์เพื่อเคี่ยวกรำและฝึกฝนสมาธิทั้งสี่อิริยาบถดังเช่นในช่วงเวลานี้ ย้อนกลับไปสู่การเดินทางเส้นทางธุดงค์จากวัดพระรามเก้าสู่พุทธสถานพุทธมณฑล
เคยเหงาเหงาโศกเศร้า ร้าวรานใจ ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร เหลือเพียงใจของเรา จะมันคงแข็งแกร่ง จะไม่ขอพึ่งใคร จะฝ่าถึงจุดหมาย มอบใจถวายพุทธองค์ ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศต้องดำรงปกป้องคุ้มครองธรรม ปรารถนา จะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ดำรงศีลธรรมตามคันรองของคนไทย
ภายหลังเก็บของใช้จำเป็น เหล่าสามเณรทั้ง9ก็ออกมานั่งล้อมวง พูดคุยกับพระอาจารย์อุดม และพระอาจารย์พี่เลี้ยงรูปอื่นๆ เพื่อทำการตกลงถึงสิ่งที่เหล่าภิกษุและสามเณรจะปฏิบัติร่วมกันในการปฏิบัติวัตถุดงค์ครั้งนี้
ธุดงค์เนี่ยก็คือเป็นวัดพิเศษนะสำหรับช่วยขัดเกลากิเลสปิดกั้นกระแสแห่งอารมณ์ช่วยให้เป็นผู้สันโดษมักน้อย เป็นข้อปฏิบัติที่ใครสมัครใจจะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะไม่ใช่กิจจำเป็นหรือวินัยต้องปฏิบัติตามแต่ในฐานะที่เรามาที่เราเจาะจงมาที่จะใช้ธุดงค์เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ข้อวัตถุดงค์แต่เราจะเลือกข้อไหนเราลองมาเลือกมาพิจารณากันนะทั้งหมดเป็น13ข้อแต่หมวดแบ่งเป็น4หมวดหมวดแรกหมวดด้วยจีวร หมวดด้วยจีวร ข้อ 1.1 เขาบอกว่าบังสุกุละ กังคะคือทรงจีวรสกุลเป็นวัดบังสุกุลวัดข้อ2หมวดว่าด้วยบิณฑบาตสำคัญเขาบอกบิณฑบาตคือข้อแรกคือเราถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดข้อ 2.2 สมาทานจาริกังคะถือเที่ยวบิณฑบาตไปตามแนวเป็นวัด คือไปตามแนวคือไม่แซงคิวกันไม่เลี้ยวกลับ ไปทางหน้าเดียวก็เลี้ยวกลับมาก็กลับมาไปทางเดียวกันเลยต่อไป 2.3 เอกาสนิกังคะถือนั่งฉันนะอาสนะเดียวเป็นวัดต่อไปข้อ 2.4 ปัตตะ ปินทกังคะ ถือเฉพาะ ฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัดหมายความว่าทุกอย่างใส่ในบาตรขนมก็เอาใส่ในบาตร
ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร เหลือเพียงใจของเรา จะมั่นคงแข็งแกร่ง จะไม่ขอพึ่งใคร จะฝ่าถึงจุดหมาย มอบใจถวายพุทธองค์ ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอน
เบื้องหน้าของเหล่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมในเวลานี้คือ องค์พระพุทธรูปนามพระศรีสักยทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ องค์พระใหญ่ประจำพุทธสถานแห่งนี้ โดยมีฉากหลังเป็นผืนฟ้าสีทอง ยามพระอาทิตย์ใกล้ลับฟ้า เคล้ากับท่วงทำนองเสียงสวดมนต์ทำวัดเย็น
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัจจะปารมีสัมปันโน
สัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้งท่องให้จำนะท่านเอ๋ยต่อไปในภายภาคหน้าเราจะถึงซึ่งนิพพานเราจะถึงซึ่งนิพพาน
กิจกรรมกลางลานธรรมที่ล้อมไปด้วยกลดของภิกษุและสามเณรทั้ง9รูปในค่ำคืนนี้ด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เนื่องจากคืนนี้เป็นคืนแรกของการธุดงค์การฝึกปฏิบัติจะมีอยู่บ้างเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ศิษย์ทั้ง9ได้ปรับตัวเตรียมพร้อมฝึกจริงในวันพรุ่งนี้
ที่ผ่านมาหลังจากที่เรา มาถึงพุทธมณฑลก็ประชุมกันว่าใครอยู่เต็นท์ไหนบ้าง พระอาจารย์จะต้องประกบกับสามเณรเลยสามเณรเต็นท์กรด ที่สามเณรอยู่จะอยู่คือลักษณะจะเป็นแนวระนาบนะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นด้านในจะให้สามเณรอยู่ และชั้นด้านนอกพระอาจารย์จะอยู่เพื่อป้องกันอันตรายหรือว่า คือชั้นด้านนอกจะมีสระอะไรเงี้ยตอนแรกที่จะแบ่งกันก็คือต้องการพระพี่เลี้ยงประกบ1 ต่อ 1เลยแต่ปรากฏว่าหาพระพี่เลี้ยงไม่พอ บางรูปก็ต้องรับไป1สามเณร1รูปบ้าง2รูปบ้าง3รูปบ้างแล้วแต่ว่าพระอาจารย์ ท่านใดจะ สามารถคลุกคลีหรือว่า พูดคุยกับสามเณรรูปนั้นๆได้ดีก็จะแบ่งกันไป คืนแรกนี่จะยังไม่ให้มีอะไรเพราะว่าเราเดินทางออกมาตั้งแต่2 โมงบ่าย 2อะนะแล้วอากาศก็ร้อนมาที่นี่ก็ร้อนเบื้องต้นจะให้เณรพักผ่อน ให้เยอะๆที่สุดแล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มที่จะ สอนเรื่อง การเจริญสมาธิต่อไปบ่าย 4 โมงเย็นก็ ให้สามเณรไปส่งน้ำนะส่งน้ำเสร็จก็ 6 โมงเกือบ6 โมงเย็นนะก็พาไปทำวัดที่หน้าพระประธานองค์ใหญ่เลย หลังจากทำวัดเสร็จแล้ว ก็พาสามเณรเดินจงกรมอีก10 นาทีเจริญพรหนึ่งเรื่องของสภาพอากาศซึ่งตอนหัวค่ำนี้ร้อนมาก นะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของสัตว์ร้ายต่างๆงูตะขาบ สามเณรจะต้องระวัง นะแล้วก็ก่อนนอนนี่ ก็แนะนำให้ว่าทุกคนควรจะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาเท่าที่ตัวเองทำได้แล้วก็พอง่วงแล้วค่อยหลับไปอย่าเพิ่งนอนไปเฉยๆเณรเบนเขาเคยอยู่ต่างประเทศมาคือประเทศอังกฤษเขาจะชินกับอากาศเย็นๆไม่เหมือนประเทศเราอย่างวันนี้ออกมาเขาก็แบบบ่นว่าร้อนพระอาจารย์ร้อนจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาถึงเมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้าไปในกรดเขาร้อนร้อนเราก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยมันเป็นบททดสอบเราแหละเริ่มแรกเนี่ยเราต้องรู้สึกรู้จักการอดทนแล้วอะไรเงี้ยเจริญพรเขาก็เข้าใจก็ต้อง เข้าไปในเต็นท์แล้วเข้าไปในกรดแล้วก็พักผ่อน
ก็เณรปลื้มครับ แล้วก็มีช่วยบ้างก็มีเณรข้าวปั้น เณรอ้าย ก็ช่วยๆกันดู เขาก็ยังมีความเป็นเด็กสูงนะครับ ช่วยที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือเรื่องการ ระบบท้องเขาไม่ค่อยดี เขาไม่ค่อยถ่าย หลวงพี่ก็จะเอาน้ำให้เขาฉันเยอะๆ แล้วก็ถามปัดถามว่าถ่ายหรือยังปวดหรือยังอะไรเงี้ยครับ คืนนี้คืนแรกเห็นเด็กๆเขาก็ไม่กลัวนะครับ เขาก็ พอใจ ที่จะนอนกันเป็นกุฏิกุฏิไป ขันติความอดทน อดทนกับสภาพอากาศร้อนนะครับ อดทนต่อ สภาพที่แปลกๆไม่เคยมานะครับ แล้วก็โสรัจจะคือความเสงี่ยมเจียมตัว ไม่โวยวายอะไรอย่างเงี้ยครับ มีอะไรก็ค่อยๆมาบอกพี่เลี้ยง เดี๋ยวพี่เลี้ยงก็ช่วยจัดการให้ได้ทันที
เทียนสว่างสวยอยู่ในใจผู้คนตราบจน นิรันดร เทียนสว่างสวยอยู่ในใจผู้คน ตราบจน นิรันดร